โอเคครับวันนี้ เดี๋ยวจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือพุทธศิลป์นะครับ เอ่อ Buddhist art นะครับ ก็ พุทธศิลป์ในแง่ของพุทธศาสนาเนี่ย อาจจะมีความแตกต่างกับ ความเป็นศิลป์เหมือนกับทางตะวันตกนะครับ เอ่อศิลป์ในแง่ของทางตะวันตกอาจจะเป็นศิลปะ แบบ ปิกัสโซหรือแวนโกะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อาจจะเป็นภาพภาพเอ่อภาพวาดเชิงประจักษ์ที่เรา อาจจะเคยเห็นใน ในเว็บไซต์ในอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอ่อศิลป์ในทางตะวันตกเนี่ย มันอาจจะต้องอาศัยเครื่องมืออย่างเช่นพู่กันหรือ สีในการ สร้างผลงานออกมาใช่ไหมครับ เอ่อวาดลงไปบนผืนผ้าใบแล้วก็อาจจะอาศัย ความเป็นสุนทรียศาสตร์ของศิลปินคนนั้นๆใช่ไหม ในความสามารถในการวาดภาพออกมาให้ให้ให้มีความสวยงาม อันนี้ก็เป็นความงามในแง่หนึ่งเหมือนกันนะครับในแง่สุนทรียศาสตร์ แต่ว่า ความงามในลักษณะของ พุทธเราเนี่ยมันจะมีความแตกต่างครับมันอาจจะ ไม่ได้อาศัย พู่กันหรือ สีในการ ทำให้เกิดความงามขึ้นมาอย่างนี้ครับ แต่ความงามในในในแบบพุทธเราเนี่ย มันต้องอาศัย การปฏิบัติ โดยมีเครื่องมือของมันนะครับในเบื้องต้นก็คือ ศีล เอาวันนี้จะพูดถึงศีลห้าก่อนแล้วกันนะครับอย่างเช่นศีลห้า เป็นเครื่องมือในการ เอ่อสร้างผลงาน ที่เกิดความงามก็คือการ ใช้ศีลในการขัดเกลาจิตใจครับบ่มเพาะขัดเกลาจิตใจ ศีลห้า ที่เราทราบนี้ใช่ไหมครับ ข้อแรกก็คือ ปาณาติปาตาใช่ไหมครับการไม่ฆ่าสัตว์ แล้วถ้าเราพูดถึงความงามใน ในศีลข้อแรกเนี่ย คนที่ไม่ฆ่าสัตว์หรือไม่เบียดเบียนกับสัตว์เนี่ย แน่นอนครับเขาน่าจะต้องมีความเมตตาใช่ไหม เขาน่าจะต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เรายังอาจจะไม่ต้องพูดถึงว่าจิตใจเขามีความงามมากน้อยยังไงนะครับ แต่ว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงเห็นไหมครับ คนที่ อาจจะมีความเมตตากรุณาเนี่ย สิ่งที่เขาแสดงอะ เขาอาจจะ ตอนเย็นมาเลิกงานเขาอาจจะ ซื้อ ข้าวไปเลี้ยงหมาข้างถนนนี้ใช่ไหม เนี่ยครับ อันนี้คือคือผลงานของ ของทางพุทธเราที่เรา เราเชื่อว่ามันเป็นความงาม ความงามที่อาจจะไม่ได้เกิดบนผืนผ้าใบเหมือนทางตะวันตกที่ที่ที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าเป็นความงามในแง่ของการขัดเกลาจิตใจ จนเกิดพฤติกรรมที่มันดีงาม ต่อ ตนเองด้วยนะครับแล้วก็ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสัตว์โลกอย่างเงี้ยครับ ศีลมันมี ระดับนะครับในทางพุทธเราเนี่ยมา ศีลในเบื้องต้นก็คือศีลห้าอย่างที่ที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการผลงานที่มีความ เอ่อ abstract หรืออาจจะมีความแบบ artist ขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยครับ ในทางพุทธเราก็นำเสนอเรื่องของ ศีลตัวที่สองนะครับ เมื่อกี้เป็นความงามในเบื้องต้นนะครับใช้ศีลห้าในการขัดเกลาจิตใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดเป็นพฤติกรรมที่ดีงามใช่ไหมครับ ทีนี้ ถ้าเรายังต้องการผลงานที่มีความประณีตหรืองามขึ้นไปอีกนะครับ ในทางพุทธเราก็นำเสนอในเรื่องของ เอ่อสมาธินี่ครับ ที่เรามามาเรียนกันนี้ครับ วิชาวิปัสสนาภาวนา <coughs> เอ่อเราเชื่อว่าสมาธิเนี่ย มันจะ สร้างผลงานในแง่ของ การตามรู้สภาวะภายในใช่ไหมครับ เอ่อเข้าไปเห็นสภาวะตามความเป็นจริง แล้วก็กำหนดรู้ตามสภาวะนั้น อันนี้พูดพูดแบบ ที่ที่ที่เราไปปฏิบัติวิปัสสนาเลยนะ ก็ก็พูดง่ายๆคือวิปัสสนาเลยครับ เครื่องมือตัวที่สอง ของ เอ่อ อาร์ติสในแง่ของพุทธศาสตร์เราก็คือ การ เจริญวิปัสสนาภาวนาสมาธิ เอ่อหรือสมสมถะวิปัสสนาอะไรเงี้ยครับ ที่เรามาแยกกันของเรา แต่แต่ไม่ว่าจะเป็นสมถะหรือวิปัสสนาเนี่ยเป็นสาระสำคัญก็คือมันมันอยู่ในในในหมวดสมาธิเหมือนกันครับ เป็นความงามเหมือนกัน เราจะไม่แยก เห็นไหมครับในตัวที่สองเนี่ยจะเป็นความงามในในในท่ามกลาง ในใน เอ่อสำหรับคนที่ต้องการผลงานที่ แอบแทรกขึ้นมาหน่อยนึงปานี้ขึ้นมา ก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการการทำสมาธิ เอ่อความสงบ ในแง่หนึ่งมันเป็นความงามนะครับ ความเป็นคนสงบความเป็นคนเยือกเย็น ถ้าจินตนาการแบบ เห็นภาพง่ายๆอาจจะไม่ต้องอะไรมากนะครับ คนรอบตัวผมเชื่อว่าเราอาจจะเคยเห็นคนที่เขามีความสงบเยือกเย็นใช่ไหมครับ ไม่ด่วนตัดสินไม่ด่วนสรุป ไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือความงามอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ ความงามในในท่ามกลางเบื้องปลายเบื้องเอ่อขอขออภัยครับความงาม ในลักษณะที่สอง แบบแบบพุทธศิลป์ของเราเนี่ย ทีนี้ถ้าเรายังไม่ ไม่พอใจอีกใช่ไหม <laughs> มันมีนะครับพูดเราพระเจ้าท่านเมตตามากเลยท่านก็ มี การพัฒนาฝีมือในแง่ของพุทธศิลป์ของเราอีกก็คือการเจริญปัญญา จริงๆการเจริญปัญญานี่ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับ ความงามในในลักษณะที่สองนะครับ ความงามในแง่ของการทำวิปัสสนาใช่ไหม เอ่อความงามลักษณะเอ่อแบบที่สองที่ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ครับ มีมีลักษณะของการตามไปเห็นสภาวะภายในตามความเป็นจริงใช่ไหมครับ อย่างเช่นความ โกรธอยู่ความโลภความหลงอะไรเงี้ยอันนี้ตัวใหญ่ พอนักปฏิบัติที่เขา พอจะมีชั่วโมงในการทำสมาธิเจริญวิปัสสนาในระดับหนึ่ง เขาก็จะมีความแยบคายในการเข้าไปตามรู้เท่าทันสภาวะเหล่านั้นเองครับ พอมีชั่วโมงในการปฏิบัติมากเข้ามากเข้ามากเข้าอย่างเงี้ยครับ มันจะมีความเป็น อะไรแยบคายใช่ไหมแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการของ เอ่อ พุทธศิลป์ในเบื้องปลาย ก็คือปัญญา มันจะเกิดตัวปัญญาที่เป็นความงามในแง่ของ การรู้เท่าทันสภาวะที่มันเกิดขึ้นภายใน จนเห็นความเกิดดับ ปัญญาตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นปัญญาเอ้ยเป็นความงามที่เห็นความเกิดดับของสภาวะเหล่านั้นเองครับ ทีนี้ความเป็น artist ในแบบพุทธเราเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ความงามแค่ ในภพชาตินี้นะครับบางทีความเป็น พุทธศิลป์เนี่ยมันตามติดไปยันภพต่อๆไปในกรณีที่เรายังเอ่ออาจจะยังไม่บรรลุนะ พุทธเราเชื่อว่าถ้ายังไม่บรรลุก็ การปฏิบัติทุกอย่างหรือ สิ่งต่างๆที่เรากระทำมาไม่ว่าดีหรือชั่ว มันก็จะถูกเก็บแล้วก็ตามไปส่งผลอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องกรรมนะครับก็ย้อนกลับมาแต่ว่าความงามสุดท้ายความงามแบบที่สามเนี่ย แบบสูงสุดในทางพุทธเราก็คือ ความงามในแง่ลักษณะของปัญญาครับ ปัญญาที่ รู้เท่าทันสภาวะความเป็นจริง จากการพิจารณาภายใน ตัวตัวที่สองครับตัวเจริญ สติสมาธิเนี้ยครับ เพราะฉะนั้น พุทธศิลป์เราเนี่ย เมื่อเราพูดถึงพุทธศิลป์ในแง่ของพุทธแล้ว ตัวความงามสูงสุด ก็คือตัวปัญญานะ ปัญญา ที่ รู้สภาวะตามความเป็นจริง ปัญญาที่อาจจะ นำไปใช้ในแง่ของการแสดงพฤติกรรมที่ มีความเหมาะสม เอ่อสามารถ รู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเนี่ย ซึ่งมันก็จินตนาการได้ง่ายเลยใช่ไหมครับว่าคนที่พอจะรู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ พฤติกรรมเขาก็จะมีความงามโดยที่เราอาจจะ ไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความงามในแบบพุทธที่ ยกมาคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกหลาย สไลด์ที่เราอาจจะต้องพูดถึงกันในวันนี้ เบื้องต้นก็ ไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะจะแลกเปลี่ยนก่อน